ค่อนข้างยาวนะคะข้อนี้พ่อและแม่มีลูกชาย3คน คือ A B และ C นะคะ ซึ่งลูกแต่ละคนนี่ก็จะอยู่กันคนละที่ แล้วก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ด้วยนะคะ แล้วก็ลูกเนี่ยทั้ง3ก็จะมาเยี่ยมพ่อแม่เป็นประจำนะ ก็คืออย่าง A เนี่ยจะมาทุก4วันเลย B ทุกๆ5วันก็มานะคะ C ก็จะมาทุกๆ6วัน ถ้าวันที่13ซึ่งเป็นวันครอบครัวเนี่ยนะคะ13 เมษายนนะลูก3คนก็มาเยี่ยมพ่อแม่พร้อมกันเลย แล้วก็ครั้งต่อไปเนี่ยจะมาเยี่ยมพร้อมกันอีกเมื่อไหร่ คำนวณได้ อันนี้ข้อนี้จะคล้ายๆกับ ข้อนาฬิกา นะคะที่ว่ามันปลุกพร้อมกัน อีกทีเมื่อไหร่เนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นโจทย์ลักษณะนี้เป็น โจทย์ครน.นะคะ เราก็ต้องหาครน.ของ นะวันความถี่นะคะเขามาทุก4วัน5วัน6วันก็4 5 6หาครน.ก่อน นะ ครน.เป็นเท่าไหร่คะ4 3 12 12 5เป็น60ได้มาแล้วนะคะครน.คือ60นะคะ แล้วก็ เราก็ต้องมาดูว่าอันนี้คือ60วัน60วันถึงจะมาพร้อมกันอีกทีหนึ่ง เริ่มต้น คือ13เมษายน2553ก็เดือนเมษายนนี้เราจะต้องนับไปถึง วันที่30นะคะเพราะฉะนั้น จาก13นะคะไปถึง30กี่วันคะ17วัน นะคะ ถ้าไปถึง30เมษา ก็จะเป็นจำนวน17วัน และยังขาดอีกกี่วัน ขาดอีก43วัน43วันก็ เมษาแล้วก็พฤษภาใช่ไหม2553เนี่ยเต็มเดือน มี31วัน ก็ลบไปอีกนะคะ31วัน ก็เหลืออีก12วัน12วันก็จะเป็นเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนา2553ก็จะเป็นวันที่12มิถุนายนนะคะ2553นะคะที่ ทั้ง3คนจะมาเยี่ยม พ่อแม่นะคะในครั้งต่อไปพร้อมๆกัน นะคะ จะตรงกับวันที่ 12 มิถุนายน 2553 เป็นคำตอบนะคะ อันนี้ก็นับวันต่อไปเลย นับวันนะคะ แล้วรวมทั้งหมดเบ็ดเสร็จเนี่ย จากวันที่ 13 เมษาถึง 30 เมษาเป็นเวลา 17 วัน แล้วก็เดือนพฤษภาทั้งเดือนนะคะ ก็ 31 วัน บวกกับ 12 วันของมิถุนายนนะคะ ทั้งหมดจะเป็น 60 วัน ตรงนี้พอดีเลยนะคะ